แจงพ้ออีหยังนี่ อีหยังนี่ อุ๊ย อุ้ย โอ้ย พี่น้องคะเสื้อ เสื้อเห็ด พี่น้อง พี่น่ะ มีแต่เชื้อเห็ดเด้อค่ะ แล้วก็แจงกับมาพ้อนี่พี่น้องขา โอ้ย อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นต้นนี้พี่น้อง พี่น้องจ๋า อันนี้คือเห็ดอัน หางนกยูงเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหางนกยูงนี่มันสิมีอั่นหลายสีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะเบิ่งความสวยงามของเขาพี่น้อง นี่เด้อค่ะ เขาออกเป็นสั้นเป็นสั้นเลยแหม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะเฮาไปเลาะเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะช่วงหน้าหนาวว่าอ่าสิมีเห็ดบ่นะคะ ช่วงนี้ไอ้แจงสาวบ้านป่ากะสิพาพี่ๆเพื่อนกลับมาอเมริกาแล้วเด้อค่ะ หลังจากที่ว่าพาย้อนเวลาเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งคลิปเก่าที่แจงอัดไว้ช่วงที่แจงอยู่เมืองไทยค่ะ ไปค่ะ ไปเลาะเบิ่งแถวนี้แหละค่ะบ่ไปไกลเพราะว่าอ่าช่วงมื้อนี้แล้วก็อาทิตย์นี้ฝนสิตกหลายเนาะค่ะเนาะแล้วตอนนี้ก็มีลมแรงนะคะลมค่อนข้างที่สิแรง พี่น้อง เสียงลม <laughs> เอาละค่ะ ไปค่ะบ่ไปไกลค่ะจ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันนั้นเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาเด้อค่ะเด้อไปค่ะ ไปเลาะแถวบ้านแจงเนาะค่ะเนาะเพื่อมีเห็ดให้เบิ่งจ้า พี่น้องคะหม่องนี้นี่คือเป็นหม่องที่พวกแจงเฮ็ดไว้ เอาไว้สำหรับอันเก็บขอนเห็ดนางรมเด้อค่ะ พี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นเว้าผิดเห็ดหอมญี่ปุ่นขอโทษทีค่ะ หรือว่าเห็ดอ่าชิทาเกะค่ะ ขอโทษค่ะเว้าผิดโอ้ยเนาะไอ้เพราะว่าเห็ดนี่เขาต้องการหม่องที่ว่าแสงแดดส่องถึงแบบรำไรนะคะบ่ต้องการแสงเต็มที่ว่าซะแหมนี่เด้อค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอ่าขอนไม้นี่ อันนี้เป็นขอนของต้นอัน Red Alder เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อืม เห็นบ่นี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 ่หมายถึงว่าเป็นสัญญาณที่ดีคือว่าเชื้อเห็ดนะคะ เชื้อเห็ดหอมญี่ปุ่นหรือว่าเห็ดชิตาเกะนะคะ เขาแพร่ไปทั่วขอนไม้แล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะปีนี้พวกแจงกะสิไปตัดไม้มาเฮ็ดอีกค่ะ พี่น้องเพราะว่าพวกแจงได้ได้เชื้อเห็ดหอมญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่สัญญาณที่ดีค่ะ แบบนี้ เอาละค่ะไปะเฮาไปเลาะเบิ่งว่าอุ้ยเสียงหยังล่ะบ่แม่นเสียงฟ้าตัว <laughs> ตกใจอ่ะ ไปค่ะ มีเห็ดบ่แถวนี้เนาะค่ะเนาะลมมันแฮง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจงขอใส่แว่นตาก่อนเด้อค่ะ <coughs> เอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้แจงพาเลาะเบิ่งเห็ดแถวบ้านเนาะค่ะเนาะ แจงก็คิดฮอดเห็ดเด้อยากเก็บเห็ดพี่น้องค่ะ คือว่าล่ะหน้าหนาวมันบ่มีเห็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดจั่งใดได้แต่ว่าก็อยากเลาะเพื่อพ้อเห็ดที่ อ่าเขาเขาหลงเกิดค่ะ อืม เสียงต้นไม้อันเขา ไอ้เขาเบียดกันค่ะพี่น้อง อุ้ยก็เจ้าจุดอีหยังล่ะ สงสัย เอ่อสิมีงานอีหยังในเมืองบ่หึแจงย่างบ่ไกลเด้อพี่น้องค่ะ ซ้ำฝนทันได้ตก โอ้ย มูลของน้องสัตว์นี่ หลายแท้ๆแจงก็บ่ได้ย่างเลาะเด้ค่ะ หลายมื้อแล้วแจงบ่ได้ย่างเลาะเพราะว่า ฝนมันตกพี่น้องค่ะ อู้ก็มีแต่อีหยังซั่นนี่มีแต่เห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้า นี่เนาะค่ะเนาะ นี่นี่นี่โอ้ยลมเออพี่น้องเบิ่งลมดูล่ะ โอ้ยมาคือ อันนี้แถบบาดนี้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจังพ่ออีหยังนี่อีหยังนี่ อุ๊ย อุ้ย โอ้ย พี่น้องคะเสื้อ เสื้อเห็ด พี่น้องพี่น่ะ มีแต่เสื้อเห็ดเด้อค่ะ แล้วก็แจงกับมาพอนี่พี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นต้นนี้พี่น้อง พี่น้องจ๋า อันนี้คือเห็ดอัน หางนกยูงเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย คือดีแท้จะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเห็ดหางนกยูงเด้อค่ะพี่น้อง อืม อุ้ย แจงฮู้แล้ว แจงจะได้มาเก็บตัวนี้แหม อืม เห็ดหางนกยูงนี่มันสิมีอั่นหลายสีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะเบิ่งความสวยงามของเขาพี่น้อง นี่เด้อค่ะ เขาออกเป็นสั้นเป็นสั้นเลยแหมป๊าด อืม พี่น้องจ๋า เมืองเขากำลังแพร่ไปขอนนั่นพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ ขอนนี่ เขากำลังแพร่ไปค่ะ อืม ขอนนี่ท่านได้หลายพี่น้องมึง ขอนนี่ท่านได้หลาย แต่ว่าขอนนี่นี่อู้ ขอนตะกี้นี่ แป๊บนึงนะคะพี่น้องแป๊บนึงเด้อเปลี่ยนมุมก่อนค่ะ แสดงว่า ไอ เนี่ยค่ะพี่น้อง แสดงว่ามังหันน่ะ เป็นเสือกเก่าเขาค่ะพี่น้องค่ะ อืมอืม เนี่ย แจงต้องมาเก็บเอาเดี๋ยวนี้ซามันนั่นวิขอโทษค่ะ ซามันยังนิ่มอยู่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องค่ะ นี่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  นี่ ดอกเขานิ่มจังสีนี่มันเก็บง่าย เห็นบ่คะนี่ เนี่ย จังเสียมันเก็บง่ายเพราะว่ามันถึกฝน อืม นี่นะคะ นี่ นี่เด้อค่ะ อุ้ยหลายคัก มีอีกบ่นอ อืม พี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งมาหันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พี่ๆเพื่อนขาเอาละค่ะ แจงเปลี่ยนใจบ่ไปมื้อรุ่นจังไปเนาะค่ะเพราะหยังรู้สึกว่า ลมมันแฮงแล้วค่ะย้านค่ะพี่น้อง เสียงต้นไม้เขาอั่น เขาเบียดกันไหมคะเขา เนาะต้องใช้คำว่าเบียดกันนั่นล่ะดัง ดังเอ็ดอาดเอ็ดอาดอยู่แจงก็คิดย้านคิดย้านเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ค่อย ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ มันอันนี้โพด เดี๋ยวแจงพี่น้อง เบิ่งฟืนฟืนพวกแจงอัน ตุนไว้ พี่น้องค่ะ ตุนไว้สำหรับปีหน้าเนาะค่ะเนาะ อืมนี่นะคะ อันนี้เป็น เป็นหม่องเก็บของเด้อค่ะ พี่น้อง สมัยที่ว่าบ้านแจงหั้นแล้ว คุณสามีเพิ่นก็เฮ็ดหม้องนี้ล่ะค่ะ เป็นออฟฟิศหม้องเฮ็ดงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ นี่ อืม ประมาณนี้เลยค่ะ โรงเก็บของนี่พวกแจงเฮ็ดเป็นสองชั้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อืม เอาละค่ะ พี่น้องเบิ่งลมดูล่ะ ค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ย้านโพดเวลาเสียงต้นไม้เบียดกันไปเบียดมาแจงก็ย้าน <laughs> ฟังไปฟังมาก็อุ้ย เปลี่ยนใจขอโทษเด้อค่ะไป กลับไปในบ้านค่ะพี่น้องขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ โอ้ยมืดแล้วอากาศแหม